มาต่อกันที่ อี พี ที่ สาม ซีรีส์ได้เปิดเรื่องมาด้วยฉากที่ท่านพัคยอนกำลังนั่งอึ้งกับกลไกการทำงานของเทคโนโลยีในยุคนี้ เขาทำหน้าฟินๆและตะโกนบอกนางเอกว่า แม่นาง ไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยที่ครอบหัวข้าอยู่นะเจ๋งโคตรๆเลย ก่อนจะไปสะดุดตาเข้ากับไอเทมอะไรบางอย่างที่ตกอยู่บนพื้น ด้วยความสงสัยใคร่อยากรู้ เขาจึงหยิบขึ้นมาโชว์ให้นางเอกดูจ่าๆพร้อมกับถามด้วยสีหน้างงๆว่าสิ่งนี้คืออะไร ทำไมรูปทรงมันดูตุ้มตามได้ขนาดนี้ นางเอกไม่พูดพร่ำทำเพลงและรีบแย่งไอเทมลับคืนมาด้วยความเขินอาย ก่อนจะลากท่านพัคยอนออกไปที่ลานดาดฟ้า และเนียนบ่นว่าทำไมสภาพเต็นท์นอนเธอถึงพังอายุอญะแบบนี้ เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นคะคุณนักดนตรีหลงยุค ท่านพัคยอนทำหน้าตาเลิ่กลั่กก่อนจะเล่าว่า เมื่อคืนเขาสะดุ้งตื่นตอนดึก เพราะรู้สึกเหมือนกำลังถูกผ้าห่มดูดวิญญาณรัดตัว เลยเผลอออกแรงถีบเต็นท์จนมันกระเด็นกระดอนพลิกคว่ำลงพื้น จากนั้นเขาก็เดินขาลากไปเคาะประตูเรียกนางเอก กะว่าจะขอเข้าไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำให้สบายใจซะหน่อย ถ้าว่าเรียกยังไงนางเอกก็ไม่ยอมเปิดให้ สุดท้ายท่านพัคยอนทนอั้นต่อไปอีกไม่ไหว เลยแบกน้องกระปุกลุกไปปลดปล่อยที่หน้าที่พักนางเอกนู่น โดยไม่รู้เลยว่าจุดนั้นน่ะคือเสาไฟฟ้าแรงสูง
ดีไม่โดนไฟดูดตุยกรู
นั่นแหละ พอนางเอกได้ฟังที่อีกฝ่ายเล่าแล้วก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันที เลยขอโทษเขาที่มัวแต่ระแวงจนไม่ได้คิดถึงข้อนี้ ฉันอยู่ตัวคนเดียวมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยล็อกประตูจนติดเป็นนิสัย ท่านพัคยอนไม่ถือสาว่าความใดๆนางเอกเลย เพราะเขาเข้าใจว่าเธอผ่านร้อยแปดปัญหามามากมายเฉกเช่นเดียวกันกับเขา และเขาก็เริ่มโม้ชีวิตอันอาภัพสมัยเด็กให้นางเอกฟังเป็นตุเป็นตะ ทว่าพอหันกลับมาอีกทีกลับพบว่านางเอกไม่อยู่แล้ว
เอาปล่อยให้พูดคนเดียวอยู่ตั้งนาน
จากนั้นเขาก็รีบวิ่งตามเธอไปแล้วก็ได้เจอเข้ากับตาลุงขี้เมาคนหนึ่ง ตาลุงขี้เมาคนนั้นออกปากเตือนนางเอกว่า กลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนคนเดียวเชียว เมื่อคืนตอนที่เขาออกมาหาฉี่แถวเนี้ย เขาเห็นผีรูปร่างกำยำสูงโปร่งน่ากลัว สวมใส่เสื้อคลุมสีขาวแล้วก็มัดผมตั้งขึ้น ส่วนดวงตาก็กลมโตปากเป็นรูปกระจับ นางเอกฟังไปด้วยนึกภาพตามที่ลุงบอกไปด้วย ก่อนจะตรัสรู้ว่าไอ้ผีที่ลุงพูดพูดมาเนี่ยคือท่านพัคยอนนี่หว่า นางเอกเลยออกปากเตือนท่านพัคยอนว่าต่อไป ควรระวังตัวให้มากกว่านี้หน่อย ถ้าขืนเขาโดนจับได้ขึ้นมาเดี๋ยวซวยเอา จากนั้นนางเอกก็พาท่านพัคยอนมาเปิดประสบการณ์ใหม่โดยการนั่งรถเมล์ชิลๆ ก่อนจะมุ่งตรงไปยังหอสมุดใจกลางเมือง เพื่อพิสูจน์หาความจริงที่เกี่ยวกับตัวตนท่านพัคยอน พอไปถึงที่นั่น นางเอกก็พุ่งตัวไปยังโซนหนังสือประวัติศาสตร์ก่อนเลยอันดับแรก พร้อมกับตรวจดูรายชื่อนักดนตรีในยุคโชซอนตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง ตอนแรกนางเอกไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ทว่าวินาทีต่อมากลับต้องช็อก เมื่อพบว่าตัวตนของท่านพัคยอนมีอยู่จริงในตำราประวัติศาสตร์ แถมใบหน้าที่ปรากฏอยู่บนตำรานั่น ก็เป็นเรฟเดียวกันกับที่อยู่ต่อหน้าเธอในตอนนี้เป๊ะๆเลย นางเอกจึงเริ่มเชื่อและว่าเรื่องที่ท่านพัคยอนพูดเป็นความจริง เธอจัดการไล่เรียงลำดับจากเหตุการณ์ในตำราอีกรอบ เพราะอยากรู้เพิ่มเติมว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง ระหว่างนั้นจู่ๆความทรงจำของท่านพัคยอนที่หายไปก็คืนกลับมากระทันหัน เขาค่อยๆหันมาและเรียกชื่อนางเอกว่ามินยูจอง นางเอกได้ยินดังนั้นก็รู้สึกประหลาดใจมาก ที่อีกฝ่ายรู้ชื่อเล่นจริงๆเธอทั้งๆที่เธอไม่เคยหลุดปากบอก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว นางเอกพยายามเค้นหาคำตอบทุกอย่างจากปากท่านพัคยอน ท่านพัคยอนจึงเล่าให้เธอฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนั้นเธอถึงได้รู้ว่าทั้งชื่อและหน้าตาของตัวเองละม้ายคล้ายกับคนรักเก่าของท่านพัคยอนที่ถูกทะเลเพลิงกลืนกิน ท่านพัคยอนพูดด้วยสีหน้าเศร้าๆว่า คืนนั้นวันที่เกิดเรื่องกับคนรักเขาที่โชซอน เขาตัดสินใจกระโดดตามเข้าไปในกองเพลิงด้วยเพราะผิดหวังที่ช่วยนางไม่ได้ แต่หลังจากที่กระโดดเข้าไปแล้ว กลับมาโผล่ที่โลกปัจจุบันแล้วก็ได้เจอเข้ากับนางเอก ที่ดูคล้ายคลึงกับคนรักเขาทุกกระเบียดนิ้ว ข้าไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดเลยว่าข้ามาที่นี่ได้อย่างไร นางเอกเก็บคำพูดของอีกฝ่ายมาครุ่นคิดต่ออย่างหนัก ก่อนจะนึกขึ้นได้ทีหลังว่าผู้ชายที่อยู่ในฝันที่เธอเห็น แท้จริงคือคนคนเดียวกันกับท่านพัคยอนเลยนี่หว่า จังหวะนั้นนางเอกเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลมากกว่านี้แน่ เธอตัดสินใจยกหูโทรไปหาโดยองหมอดูสาว เพราะดูแล้วยายนี่น่าจะเป็นคนกุมความลับทั้งหมดไว้ ทางด้านของหมอดูสาวพอเห็นนางเอกติดต่อมา เธอก็เลือกที่จะตัดสายทิ้งก่อนจะบ่นพึมพำว่า ใช่ มินยูจอง โชคชะตาของเราทั้งคู่เกี่ยวพันกัน ทางด้านของท่านพัคยอน เขาบังเอิญไปเจอคนไร้บ้านที่หน้าตาละไม้คล้ายใต้เท้าคิมเข้า เลยโผล่เข้าไปคุยกับเขาเป็นตุเป็นตะ ทั้งยังเล่าปัญหาชีวิตให้อีกฝ่ายฟังอีกหนึ่งกลุ่มข้าน่ะช่วยหญิงที่ข้ารักไว้ไม่ได้ ข้ารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับตายทั้งเป็นเลย แต่ลุงคนไร้บ้านได้แต่พูดปลอบใจท่านพัคยอนว่าโชคชะตาก็เป็นอย่างนี้แหละ มักจะโหดร้ายกับเราอยู่เสมอ พอพูดจบตาลุงแกก็ขอตัวก่อนอย่างกระทันหัน โดยได้ทิ้งของบางอย่างไว้ให้ท่านพัคยอนดูต่างหน้า พอท่านพัคยอนลองเปิดดูภายในแล้วก็ต้องช็อก เพราะมันคือผ้าเช็ดหน้าลายผีเสื้อที่เขาเคยให้คนรักไว้ เพื่อที่จะหาคำตอบว่าอีกฝ่ายได้สิ่งนี้มาจากไหน เขาจึงวิ่งข้ามถนนไล่ตามอีกฝ่ายไปจนเกือบจะถึงตัวแล้วทว่าระหว่างนั้นด้านถูกพี่ตำรวจสกัดไว้ซะก่อน เป็นเหตุให้เขาพลัดหลงกับตะลุงปริศนานั่นอย่างเฉียดฉิว ด้วยความหงุดหงิดที่ถูกพี่ตำรวจขัดขวาง ท่านพัคยอนของเราเลยเล่นใหญ่ข่มขู่อีกฝ่ายว่ากล้าดียังไงมาขัดขวางชายตระกูลสูงศักดิ์อย่างเขา ตอนนี้ข้ากำลังรีบอยู่ เจ้าไสหัวไปซะ ประโยคนี้ทำเอาพี่ตำรวจถึงกับความดันขึ้นปุดๆ เขาเดินรุดไปสวมกุญแจมือท่านพัคยอนด้วยความโมโห พร้อมกับถามหาบัตรประชาชน สิบสาม หลักเพื่อแสดงตัวตน ท่านพัคยอนโวยวายว่าไม่มีของอะไรแบบนั้นหรอก แล้วเขาก็ตีมึนเอาป้ายประจำตัวรุ่นเดอะให้พี่ตำรวจแทน พี่ตำรวจเห็นดังนั้นแล้วก็ยิ่งฉุนจัดเข้าไปอีก ที่โดนอีกฝ่ายยั่วประสาทเล่น เลยเตรียมจะตั้งข้อหาเขาเพิ่มอีกหนึ่งดอกเน้นๆ ระหว่างนั้นนางเอกบังเอิญมาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงเข้าไปจัดการแก้สถานการณ์อย่างทุลักทุเล จนสุดท้ายพี่ตำรวจใจอ่อนยอมจบเรื่องให้ ท่านพัคยอนของเราเลยรอดตัวมาได้อย่างหวุดหวิด
เกือบไปแล้วกรู
พอกลับมาถึงบ้าน นางเอกก็จับท่านพัคยอนมาติวเข้มเรื่องการเอาตัวรอดยกใหญ่เลย ท่านพัคยอนเรียนไปด้วยบ่นไปด้วยว่า โลกนี้ช่างใช้ชีวิตยากลำบากเหลือเกิน แต่การที่ได้พบเจอเจ้า มันทำให้ข้าพึงพอใจยิ่งนัก ประโยคนี้ทำเอานางเอกถึงกับไขว้เขวไปชั่วขณะ เธอรีบดับฝันอีกฝ่ายว่า เธอไม่น่าใช่คนรักของเขาที่มาเกิดใหม่หรอก น่าจะแค่คนหน้าเหมือนก็เท่านั้น ท่านพัคยอนแย้งขึ้นมาว่าไม่ใช่หรอก ทั้งเสียงพูดและเสียงหัวเราะ ทุกสิ่งล้วนชัดเจนว่าพวกเธอทั้งสองคือคนคนเดียวกัน แม้ในสิ่งที่ท่านพัคยอนพูดจะเป็นเรื่องจริงก็เถอะสำหรับนางเอกมันก็ยังยากที่จะยอมรับได้ ฉันขอเวลากับเรื่องนี้หน่อยนะคะ และค่ำคืนนั้นก็จบลงแบบสวยๆ ด้วยฉากที่นางเอกนั่งซ้อมกีตาร์คู่ใจที่ริมระเบียงดาดฟ้า มาต่อกันที่ อี พี ที่สี่ ซีรีส์ได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อ หกร้อย ปีก่อน หลังจากความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวแปลเปลี่ยนเป็นความรัก ท่านพัคยอนก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยการเปิดตัวว่าคบกับคุณหนูยูจองต่อหน้าสาธารณชน ทั้งยังมอบผ้าเช็ดหน้าลายผีเสื้อให้แก่นาง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนคำมั่นสัญญาในรักของทั้งคู่ พอเรื่องนี้ไปถึงหูใต้เท้าคิมเข้า เขาก็โมโหและได้สั่งให้คุณหนูคุกเข่าขอโทษเขา ทว่าคุณหนูกลับไม่ยอมทำ ทีนี้เขาจึงสั่งให้คนจับตัวคุณหนูยูจองไปประณามที่ตลาด โทษฐานที่บังอาจมักใหญ่ใฝ่สูง ริไปมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับท่านพัคยอนทั้งที่ตนเป็นลูกกบฏในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน ท่านพัคยอนถูกหมอดูสาวถ่วงเวลาไม่ให้ไปเจอคุณหนูยูจอง ทำให้คุณหนูยูจองที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ ถูกพวกมักมากในตัณหารุมกลั่นแกล้ง และพยายามทำเรื่องไม่ดีไม่ร้ายกับนางทั้งในสภาพนั้น คุณหนูยูจองที่รักในศักดิ์ศรีไม่ยอมและร้องขอความช่วยเหลือจนสุดเสียง ทว่ากลับไม่มีผู้ใดสนใจนางเลยแม้แต่นิด แต่ละคนเดินผ่านไปมาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น วินาทีที่ความสิ้นหวังกำลังจะมาเยือน คุณชายอีวอนก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับจัดการสั่งสอนพวกมักมากให้จมมือด้วยความโกรธ เจ้ากล้าดียังไงถึงแตะต้องตัวนาง นางมีค่าเกินกว่าจะโดนใครดูถูกแบบนี้ และคุณชายอีวอนก็จากไปพร้อมกับความผิดหวัง ที่ไม่สามารถออกหน้าช่วยสตรีที่ตนรักไปได้มากกว่านี้ ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน ท่านพัคยอนก็ถูกหมอดูสาวตักเตือน ว่าควรอยู่ให้ห่างจากคุณหนูยูจองเอาไว้ โดยให้เหตุผลว่านาง ถูกลิขิตให้ชะตาขาดในอีกไม่ช้านี้ ประโยคนั้นทำเอาท่านพัคยอนถึงกับใจคอไม่ดี เขาแซงทักหมอดูสาวว่าหยอกแรงเกินไปไหม แต่หมอดูสาวก็ยืนยันว่าที่นางพูดเป็นความจริง ชะตาของคุณหนูยูจองจะขาดในอีกไม่ช้านี้ และหมอดูสาวก็พูดทิ้งท้ายอย่างเป็นปริศนาว่า ไม่ว่าท่านพัคยอนจะเกิดใหม่อีกกี่ครั้ง นางก็จะต้องตายเพราะท่านเจ้าค่ะ ตกดึกในคืนนั้น คุณชายอีวอนแอบมาเยี่ยมดูอาการคุณหนูยูจองที่หน้าเรือน ขณะเดียวกันเขาก็หวนนึกถึงสมัยก่อน ครั้นที่ทั้งคู่สอดประสานสายตาเข้าหากันอย่างหวานซึ้ง ขณะนั้นต่างฝ่ายต่างก็เป็นรักแรกของกันและกัน ทว่าน่าเสียดายที่สวรรค์เล่นตลก คอยกลั่นแกล้งมิให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกันอย่างที่หวัง แต่ถึงกระนั้นที่ผ่านมาในใจของคุณชายอีวอน ก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้ผู้ใดเข้ามาแทนที่คุณหนูยูจองเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน ข้าจะโหยหาแต่ความรักของเจ้ามินยูจอง และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน รุ่นพี่อีวอนมาเคาะประตูเรียกนางเอกแต่เช้าตรู่ พอนางเอกได้ยินเสียงก็รีบลุกพรวดพาท่านพัคยอนไปซ่อนตัว เพราะกลัวรุ่นพี่อีวอนมาเห็นเข้าแล้วจะระเบิดลง จากนั้นเธอก็เดินออกไปเจอรุ่นพี่ในสภาพที่อย่างเน่า รุ่นพี่อีวอนเตือนความจำนางเอกว่า วันนี้เธอต้องไปออดิชั่นนะลืมหรือยัง พอว่าแล้วเขาก็ลากนางเอกไปขึ้นรถตู้ส่วนตัวที่จอดอยู่ไกลๆ ซึ่งเหตุการณ์นั้นถูกเจ๊ข้างบ้านสองคนพบเห็นเข้าโดยบังเอิญ เธอกับเพื่อนสาวและท่านพัคยอนที่โผล่มาอย่างงงๆ จึงรวมหัวกันรับบทเป็นซาแซง ขับรถหน้าตาก้องแก๊งตามไปสืบเรื่องสองคนนั้นติดๆทว่าโชคร้ายขับออกมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทาง จู่ๆรถเสียงเครงก็ดับอนาถราวกับเกิดอาถรรพ์ ท่านพัคยอนของเราเลยต้องเดินเท้าเปล่าออกตามหานางเอกแทน ตัดภาพมาที่สตูดิโอ รุ่นพี่อีวอนขอให้ประธานค่ายคนสนิท ช่วยแปลงโฉมให้นางเอกจากยายเฉิมให้กลายเป็นเจ้าหญิงหน่อย นางเอกเลยถูกจับแต่งหน้าทำผมซะสวยกิ๊ง ตามต่อด้วยการลองชุดสวยๆเป็นสิบสิบชุด ทั้งสไตล์เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปจนถึงหวานตัดขา ซึ่งแต่ละชุดถูกใจรุ่นพี่อีวอนทั้งนั้นเลย หุย สว่างวาบกว่าอนาคตอีก ทางด้านของท่านพัคยอนในตอนนี้ เขาเดินเตร็ดๆตามหานางเอกจนเหนื่อยหอบ สุดท้ายมาเจอเธอในชุดเดรสสีขาว ที่กำลังยืนพูดคุยกับรุ่นพี่อีวอนในท่าทีที่สนิทสนมกัน ด้วยความเข้าใจผิด คิดว่าชายคนดังกล่าวคือศัตรูหัวใจที่ข้ามเวลามาเหมือนกัน เขาจึงเข้าไปยื้อแย่งนางเอกด้วยอารมณ์หึงหวง ทางฝั่งรุ่นพี่อีวอนเองก็ไม่ยอม เข้าไปจัดการยื้อแย่งนางเอกและเริ่มมีปากเสียงกับอีกฝ่ายแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะนั้นต่างฝ่ายต่างไม่ทันได้ระวัง จึงเผลอผลักนางเอกล้มและเซไปกลางถนน ประจวบเหมาะกับตอนนั้นมีรถบรรทุกคันนึงแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทำให้ท่านพัคยอนนึกถึงคำพูดที่หมอดูสาวบอกกับเขาว่า ไม่ว่าท่านจะเกิดใหม่อีกกี่ครั้ง นางก็จะต้องตายเพราะท่านเจ้าค่ะ และ อี พี ที่สามกับสี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาท์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังรับฟังสปอยอย่างมีความสุขนะคะ